แอรี่ ป๋าเหนื่อย แล้วป๋าหิวแล้วอ่ะ
มื้อนี้รับอะไรดีคะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ ป๋าจะได้อะไรเย็นๆ กรอบๆ อร่อยหอมๆ แล้วได้ประโยชน์อ่ะ
จัดไป Nice. ไซรัปสับปะรดไม่ใส่น้ำตาล สดชื่นกับไซรัปสับปะรดมะนาวโซดา นู๋แอรี่เปิดรับออเดอร์ avocado ปีเตอร์สันจับคู่กับไซรัปสับปะรดไม่ใส่น้ำตาล FC ที่สนใจทักนู๋แอรี่ได้เลยนะคะ
นี่เย็นๆ ชื่นใจ ใช่ไหม ว้าว
ตามที่ขอเลยจ้า
กรอบๆ หอมๆ แล้วก็นี่ก็เย็นๆ อีกไอศครีม แล้ว avocado
ปีเตอร์สัน
ไซรัปได้ประโยชน์ครบเลยตามเมนูที่ป๊าป๋าต้องการ
ชื่นใจ